ครับก็สวัสดี ชาวว่าวทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอา ดุยดุยนะครับ ไม่ใส่หางมาลอง ขนาดหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับตัวนี้ ยังเบาหัวอยู่นะครับ หมุน ถ้าลมแรงมันก็ขึ้นตรงนะครับ ถ้าลมเบามันจะหมุนลงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ทำส่งลูกค้านะครับ สั่งไว้ประมาณหนึ่งเดือน เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะครับ ติดภารกิจการเรียนครับช่วงนี้ ธนูก็ดังดีนะครับ ยังต้องปรับแก้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวลงแล้วค่อย แต่งให้มัน ขึ้นตรงๆกว่านี้นะครับ อ่ามันยังเอียงนะครับ มันยังเอียง มันยังหมุนอยู่นะครับ ถ้าโดนลมแรงมันก็ ขึ้นได้ปกตินะครับ อ่า อ่า ตรงพระอาทิตย์เลย หมุนซ้ายทีขวาทีนะครับตัวนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ